จัดฟันแบบถอนหรือไม่ถอนต่างกันยังไง อันนี้จะพูดในกรณีที่คนไข้สามารถเลือกได้ในสอง choice นะคะ คือนัทอาจจะเจอว่าคนไข้ที่เขาสามารถจัดได้ทั้งสองแบบอะค่ะ แล้วเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกแบบถอนหรือไม่ถอนดี ก็จะเอามาให้ดูค่ะว่ารอยยิ้มระหว่างถอนกับไม่ถอนอะต่างกันยังไง บางเคสก็ไม่สามารถจัดแบบไม่ถอนได้นะ อันนี้ยังไงก็ลองไปปรึกษาทันตแพทย์กันก่อนเนาะ เคสนี้จะเป็นการจัดแบบไม่ถอนฟันนะคะ ก็คือรอยยิ้มเนี่ยด้านหน้าตรงจะไม่ได้แตกต่างจากตอนแรกมากก็คือจะเรียงเรียบขึ้นนะคะ แต่ว่าความเต็มของรอยยิ้มเนี่ยมันจะยังเต็มอยู่ เดี๋ยวพาไปดูการจัดฟันลดยื่นแบบถอนกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบถอนนะคะ จะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยรอยยิ้มตรงด้านเนี่ยจะกว้างกว่าตอนถอนเสร็จเห็นไหม ตรงเนี้ยเวลาถอนเสร็จปุ๊บตัวฟันเนี่ยมันจะดูแคบลง ถ้ารอยยิ้มตอนสุดท้ายเราอยากให้รู้สึกว่าดูเด็กลง ฟันเราดูน้อยลง ก็ควรจะจัดแบบถอน แล้วก็เคสถอนนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลานานกว่า การปรับเปลี่ยนการเคี้ยวเราก็จะต้องปรับตัวมากขึ้น จะเลือกแบบไหนก็ได้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราอะอยากได้รอยยิ้มแบบไหนด้วย อันนี้ความเห็นนัดนะ ให้เลือกจากรอยยิ้มที่เราอยากได้ก่อน ขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเลือกได้นะ เราต้องไปปรึกษากับคุณหมอก่อนนะคะ ว่าเราสามารถจัดแบบไหนได้บ้าง รอยยิ้มที่เราอยากได้คืออะไรค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ